ไอ้หนุ่มต่างเกรุ่นเร่หาปลา ล่องลอยนาวา เห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน
เริ่มต้นวันใหม่ก็ด้วย breakfast แล้วก็ ชมพระอาทิตย์นะครับ เป็น sunrise พร้อมกับกินอาหารเช้าไปด้วย Blue Sky Lagoon ก็มีอาหารเช้าถึง 10 โมงนะครับ ก็รีบตื่นมากินกันก่อนละกัน ทริปนี้ก็จะเน้นสายมูซะเยอะหน่อยเพราะว่าดูจากทะเลเห็นไหมครับ ตอนแรกคนเหงากะว่าจะมา surf แต่ว่าคลื่นลมมันสงบก็เลยต้องเที่ยวเล่นน้ำไป แล้วก็ไหว้พระเอาแล้วกันนะครับ ชมธรรมชาติอันสวยงามไปคงต้องลงมาอีกรอบกับอาจารย์คังและก็อาจารย์เป้ครับ
บรรยากาศจะ เงียบสงบหน่อยนะครับ ข้างหลังก็จะมีเนี่ย มีพระอีก เดี๋ยวพามาดูกันว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง พลเรือเอก พระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ไหว้
คลื่นนิ่ง ๆ แบบนี้อาจจะเล่นเซิร์ฟไม่ได้ แต่ก็หากิจกรรมกันครับ คนเหงาก็เขียนเพลงได้หลายเพลงจากทะเลวิวนี้
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวของแท้นะครับ ลองดู
ที่โรงแรมมีเรือคายักให้พาย แต่ว่าต้องรีบพายก่อนบ่ายนะครับ เดี๋ยวน้ำจะลง วันนี้ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการเขียนเพลงและเล่นกีตาร์นะครับ ขอทิ้งท้ายคลิปด้วยเพลงนี้ละกัน
ฉัน ไม่ใช่ ต่อให้ไปยืนรับกระสุน เธอก็ให้เขาก็คนที่เธอไม่ใช่ ต่อให้ย้ำแค่ไหนเธอก็ยอมเป็นกรอกกระสุนให้เขาเพราะฉันนั้นไม่ใช่